สมบัติที่สาบสูญของมายา ตอน ความลับของเทพเจ้า แห่งเมืองมายา อารยธรรมมายา เป็นอาณาจักรโบราณ ในอเมริกากลาง มีพื้นที่อยู่ในบริเวณประเทศเม็กซิโก คาบเกี่ยวกับเบลีซ และกัวเตมาลา มีความรุ่งเรืองในช่วง 500 ปีก่อนคริสตกาล จนถึงคริสต์ศักราช 1502 หรือพุทธศักราช 2045 มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่นครวากา ปัจจุบันคือ เอลเปรู อัลเบิร์ต ลิน วิศวกรและนักสำรวจเนชั่นแนลจีโอกราฟิก ได้ผจญภัยในป่าทึบ กัวเตมาลา เพื่อสำรวจว่าแผนที่ขุมทรัพย์สุดไฮเทคแห่งใหม่ เผยให้เห็นซากปรักหักพังโบราณนับหมื่นได้อย่างไร ตอนนี้นักโบราณคดีหลายสิบคนกำลังเดินทางไปยังสถานที่ดังกล่าวเพื่อค้นพบ ซึ่งพีระมิดแห่งนี้เป็นสถานที่แห่งใหม่ ที่คณะของนักสำรวจได้เดินทางเข้าไปค้นหา มีบริเวณอยู่ณใจกลางเมืองติคาว หนึ่งในเมืองมายาที่โด่งดังที่สุด นี่เป็นการเข้าไปสำรวจซากปรักหักพัง ที่สูญหายเป็นครั้งแรกในรอบ 1,500 ปี และสิ่งที่พวกเขาค้นพบคือ ประวัติศาสตร์ของอารยธรรมโบราณที่ลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และนั่นคือเมืองมายา อัลเบิร์ตได้ติดตามแผนที่ขุมทรัพย์ใหม่ ไปยังพีระมิดใหม่ ที่ไม่มีใครรู้ว่าซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบ ณใจกลางเมืองมายาโบราณที่มีชื่อเสียงที่สุดของโลก ในขณะเดียวกัน นักดำน้ำได้ทำการค้นหาทางเข้า ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำที่ถูกน้ำท่วมในตำนาน ซึ่งอยู่ภายใต้พีระมิดมายาที่มีชื่อเสียงที่สุดของเม็กซิโก ซากลึกลับของอารยธรรมที่สาบสูญ ซึ่งมีอาณาเขตไปทั่วทวีป เป็นเวลากว่า 1,000 ปี พวกเขาคือชาวมายาโบราณ ผู้ปกครองของพวกเขาสร้างพีระมิดสูงตระหง่าน พวกเขาเก่งมากในเรื่องการตักตวงพลังงาน สร้างงานศิลปะและวิศวกรรมที่ซับซ้อนอย่างอัศจรรย์ และรักษาอารยธรรมมาได้กว่า 1,500 ปี แต่หลังจากความรุ่งเรืองและอารยธรรมหลายชั่วอายุคน อารยธรรมโบราณนี้ก็ล่มสลายลง กลายเป็นเมืองร้าง หลายศตวรรษต่อมา ปริศนาเกี่ยวกับผู้คนที่สง่างาม และกษัตริย์ที่เปรียบดั่งพระเจ้า ซึ่งปกครองพวกเขา บอกเล่าเรื่องราวการพิชิตดินแดน ความเฉลียวฉลาดและความหายนะของเมือง หลังจากนั้นคริสต์ศักราช 869 หรือพุทธศักราช 1412 ณ ที่ราบต่ำของป่าดงดิบ กัวเตมาลา ชาวมายาเริ่มหมดหวัง อาหารและน้ำกำลังลดลง ประชาชนเริ่มอดอยาก การขาดสารอาหาร และโรคร้ายต่างๆ ทำให้ประชากรลดจำนวนลง ชาวมายาไม่ไว้ใจให้ผู้ปกครอง ให้เอาใจเทพเจ้าอีกต่อไป ความปั่นป่วนด้านการเมืองทำให้อาณาจักรอยู่ในสภาพย่ำแย่ เมืองใหญ่เริ่มถูกทิ้งร้างไปทีละเมือง อารยธรรมมายาโบราณกำลังล่มสลาย เมืองถูกทิ้งร้างและกษัตริย์หายตัวไป สิ่งที่เคยงดงามถึงจุดจบอย่างแท้จริง เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งทุกวันนี้นักวิชาการก็ยังไม่สามารถตอบได้ แต่คำตอบอาจอยู่ในรูปแกะสลักที่ซับซ้อน นักโบราณคดีได้ทำการค้นพบสถานที่ประกอบพิธี และค้นพบเครื่องปั้นดินเผาของชาวมายาโบราณ ที่มีอายุมากกว่า 3,000 ปี ซึ่งมีหลักฐานเชื่อมโยงกับพีระมิดที่ถูกค้นพบก่อนหน้านี้ ซึ่งถือว่าการค้นพบครั้งนี้เป็นการค้นพบครั้งใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ค้นพบ และได้ค้นพบถ้วยที่ใช้ดื่มในพระราชพิธี ที่เผยให้เห็นหลุมฝังศพของกษัตริย์ที่หายสาบสูญแห่งเมืองมายาที่มีความน่าทึ่ง ป่าที่คณะสำรวจเดินทางเข้าไป มีความหนาทึบเป็นอย่างมาก เทคโนโลยีที่คณะสำรวจใช้ คือเทคโนโลยีที่ใช้ทำแผนที่ไลด้า ที่สามารถมองทะลุป่าหนาทึบเหมือนการเอ็กซเรย์ สิ่งก่อสร้างจากฝีมือของมนุษย์มีมากกว่า 60,000 แห่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่สำคัญที่สุดในด้านโบราณคดีของมายา ในรอบ 100 ปี ซึ่งแผนที่ขุมทรัพย์ใหม่ แสดงให้เห็นสิ่งต่างๆได้อย่างน่าทึ่ง เส้นทางที่คณะสำรวจเดินทางเข้าไป มีความอันตรายและแคบเป็นอย่างมาก และพวกเขาพบโครงกระดูกมากมาย และรูปปั้นของสุริยะเทพของมายา ภายในเส้นทางที่ทำการสำรวจอีกด้วย ซึ่งป่าหนาทึบในทางตอนเหนือของประเทศกัวเตมาลา เต็มไปด้วยซากโบราณสถานต่างๆ และพีระมิดที่หายสาบสูญนับหลายพันปี เมืองโบราณแห่งนี้เคยเป็นอาณาจักรที่ถูกปกครองโดยเผ่ามายาที่มีอำนาจสูงสุด คณะสำรวจของอัลเบิร์ตลินทำการค้นหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ของราชาและราชินีที่เคยปกครองเมืองแห่งนี้ที่หายสาบสูญไป คณะของเขาได้ติดตามเหล่านักดำน้ำที่กำลังทำการค้นหาถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้เมืองชิเชนอิซาเมืองแห่งนี้นักสำรวจสันนิษฐานว่าต้องใช้แรงงานเป็นอย่างมาก ที่ใช้ในการก่อสร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมา ในขณะที่ทำการสำรวจ พวกเขาค้นพบสมบัติมากมาย อย่างเช่นไหลงสีที่ถูกค้นพบในส่วนลึกของสุสานโบราณ นักโบราณคดีและนักสำรวจของ National Geographic ฟรานซิสโก เอสตราดาเบลลีได้เดินทางไปยังซากเมืองโบราณ เพื่อค้นหาสุสานของกษัตริย์ในยุคโบราณ เมืองแห่งนี้มีชื่อว่าโฮมุน ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกัวเตมาลา การทำงานภาคสนามของเขาตลอดระยะเวลา 7 ปี ทำให้เขาค้นพบสมบัติของราชวงศ์ที่มีความน่าท้าทาย และคาดว่ายังมีอีกมากมาย กำแพงที่ถูกแกะสลักอย่างหรูหรา มีเรื่องราวของกษัตริย์มายาที่ยังไม่ถูกค้นพบ ซึ่งถูกปกครองโดยโฮมุนเมื่อ 1,500 ปีก่อน พีระมิดและสุสานถูกทาด้วยสีแดงทั้งหมด ซึ่งทำให้สามารถมองเห็นได้เป็นระยะทางหลายกิโลเมตร และยังประดับตกแต่งไปด้วยรูปปั้น ที่มีใบหน้าขนาดใหญ่ใส่หน้ากาก ซึ่งเชื่อว่าคือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ เหนือสุริยเทพของชาวมายาที่มีอำนาจ และเป็นที่เคารพนับถือในอดีตกาล ในความเชื่อของชาวมายา เมื่อมีการสวรรคตของกษัตริย์ พวกเขาเชื่อว่ากษัตริย์จะจุติใหม่ เป็นสุริยเทพ ลายสลักภาพวาดบนกำแพง แสดงให้เห็นถึงรูปแกะสลักของกษัตริย์เหนือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ สวมเครื่องประดับศีรษะของสุริยเทพ และมีคำแกะสลักจารึกอยู่ที่รูปภาพ ซึ่งประวัติศาสตร์ลึกลับนี้บันทึกว่าพวกเขาเปรียบเสมือนดั่งเทพ แถบด้านล่างของกำแพง มีรายชื่อของกษัตริย์ทั้งหมด ถูกแกะสลักไว้ตั้งแต่แรก จนถึงปีที่ 60 ของชาวมายาในอดีตกาล ที่บริเวณตรงกลางของกำแพง มีรายชื่อของกษัตริย์ 5 พระองค์ ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ปกครองเมืองแห่งนี้มานานนับกว่า 400 ปี เมืองมายาแต่ละแห่งมีอาณาจักรเป็นของตนเอง ซึ่งปกครองชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงและอาณาเขตที่อยู่โดยรอบ อาณาจักรแห่งนี้มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้คือบริเวณอเมริกากลาง ซึ่งทอดยาวจากฮอนดูรัสลงไปทางตอนใต้ของประเทศเม็กซิโก ตั้งแต่มีการค้นพบกำแพงแกะสลัก คณะสำรวจได้ทำการค้นหาสุสานของกษัตริย์โฮมุนทั้ง 5 พระองค์ การค้นหาสุสานหลวงนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก หลายแห่งได้พังทลายไปตามกาลเวลา โดยสภาพแวดล้อมที่รุนแรงของป่า ภัยทางธรรมชาติ อีกทั้งบางแห่งก็ถูกทำลายแล้วโดยเหล่าโจร ที่ตามล่าหาสมบัติจากสุสาน ในหลายปีที่ผ่านมา คณะสำรวจและนักโบราณคดี ได้ทำการค้นพบสุสานทั้งหมด 2 แห่งของกษัตริย์โฮมุน และกำลังจะค้นพบเพิ่มอีก1แห่ง ทางคณะได้ค้นพบห้องฝังศพของกษัตริย์องค์สุดท้าย และห้องฝังศพพระบิดาของพระองค์ เมืองโฮมุนแห่งนี้มีขนาดเล็กมาก เมื่อเทียบกับเมืองมายาที่อื่นๆ อัลเบิร์ตได้รับการอนุญาตให้ไปทำการสำรวจแผนที่ไลด้าชุดใหม่ โดยมีขนาดที่ใหญ่มากก่อนที่จะค้นพบสุสานหลวง ฟรานซิสโกและคณะสำรวจไม่รู้เลยว่าโฮมุนมีความสำคัญเป็นอย่างมาก แต่ขนาดของเมืองนั้นเล็กกว่าเมืองมายาแห่งอื่นๆ มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียได้อนุญาตให้อัลเบิร์ตใช้แผนที่ไลด้าชุดใหม่ในการสำรวจ อัลเบิร์ตได้เข้าร่วมกับทีมงานของฟรานซิสโกและมาเชโล คานูโต หัวหน้าทีมงานเพื่อที่จะสำรวจว่าโฮมุนมีข้อมูลใดที่น่าสนใจบ้าง และแผนที่ใหม่มีขนาดกว่า 2,000 ตารางกิโลเมตร มีการให้ความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญนานาชาติ โครงการนี้เรียกว่า ทาคามุนไลด้า อินิเชียทีฟ โดยป่าถูกสแกนด้วยเลเซอร์จากบนอากาศ และคลื่นสะท้อนหลายๆ ครั้ง ซึ่งช่วยให้เห็นพื้นที่ของป่าที่ถูกซ่อนไว้ แผนที่ใหม่นี้คือเมืองโฮมุนทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผืนป่ารกทึบถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรก การลบภาพผืนป่าออกไป แผนที่จะแสดงให้เห็นถึงรายละเอียดในภูมิประเทศรอบๆ และพบสิ่งก่อสร้างต่างๆของชาวมายาที่ถูกสร้างมานานราวนับพันปี ซึ่งมีศูนย์กลางที่ใช้ประกอบพิธีกรรม และมีสถาปัตยกรรมคล้ายกับพระราชวังขนาดใหญ่บนยอดเขา ด้านหลังของสิ่งก่อสร้างมีป้อมปราการตั้งอยู่ คณะสำรวจได้เข้าไปยังสุสานที่ค้นพบอีกครั้ง เพื่อค้นหาสุสาน และได้ค้นพบกับเซรามิกเก่าแก่เป็นจำนวนมากในนั้น การค้นหาบางครั้งก็ต้องค้นพบกับความผิดหวัง ฟรานซิสโกกล่าวว่า บางทีก็เจอแต่ห้องฝังศพ ที่มีแต่หินไม่มีสิ่งใดไปมากกว่านี้ ในหลุมตื้นๆ ภายในสุสานยังพบใบดาบหินออบซิเดียน นักสำรวจสันนิษฐานว่า ชาวมายาอาจใช้ใบมีดนี้ในการเจาะเลือดเพื่อใช้ในการบูชายัญ โดยวิธีการก็คือใช้มีดกรีดผิวหนัง แล้วนำกระดาษมารองเลือด จากนั้นก็นำไปเผาเพื่อบูชาเทพเจ้า ตามพิธีกรรมอื่นๆ คนถูกผูกติดอยู่กับรูปปั้นของเทพ และพระสงฆ์ฉีกกระเพาะอาหารของเหยื่อที่ใช้ในการบูชายัญ ด้วยมีดแบบพิเศษ โดยการเฉือนแบบเป็นๆ ในขณะที่เหยื่อยังมีชีวิตอยู่ ที่ด้านบนของพีระมิด พระสงฆ์ได้ผูกเครื่องสักการะบูชาไว้กับแท่นบูชา นักบวชฉีกผ่านหน้าอกดึงหัวใจที่กำลังเต้นออกจากร่างกาย จากนั้นร่างก็จะถูกโยนลงไปในฝูงชน หลังจากนั้นไม่นาน คณะสำรวจได้พบโครงกระดูกมากมายในห้องฝังศพ ลักษณะของศพอยู่ในท่านอนขดตัว เข่ายกชิดขึ้นมาบนหน้าอก ตำแหน่งของการวางตัวของกระดูกทำให้ทีมงานสงสัยว่าอาจเป็นโครงกระดูกของเชื้อพระวงศ์ โครงกระดูกบางชิ้นอาจเป็นราชินี หรือผู้ติดตามราชินีมายา ซึ่งมีชีวิตเมื่อ 1,500 ปีก่อน คณะสำรวจสันนิษฐานว่าอาจมีสุสานที่มีสภาพสมบูรณ์อยู่ใกล้ๆ ที่ที่มีห้องฝังศพราชินีมายา ต้องมีห้องฝังศพของกษัตริย์ด้วย ห้องฝังศพแห่งนี้มีความสำคัญ และมันตั้งอยู่ในตำแหน่งหลักของแผนที่ที่คณะสำรวจขุดค้นเพียง 40 กิโลเมตร ติคาวเป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งเมืองแห่งนี้ถูกดูแลรักษาโดยนักโบราณคดีมาหลายศตวรรษ ซึ่งในอนาคตเราจะสำรวจวิหารนี้ทั้งหมดตามลำดับ และจะเผยให้เห็นความลับที่ถูกซ่อนอยู่ต่อไปในอนาคตอันใกล้ เพื่อประโยชน์ทางด้านโบราณคดีของเหล่ามวลมนุษย์ต่อไป และที่นี่เป็นสถานที่ที่มีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์อย่างมาก